วันนี้มีคนมาประกวดรุ่นพระประเทืองเยอะมากเลยนะครับ
เดินทางมาจากประชาอุทิศ33 ครับพอดีติดตามคุณโต๊ดอยู่ก็ได้มีโอกาสมาพบคุณโต๊ดด้วย
โอ้โหสวยครับ
ผมมาขอซื้อเลยดูที่
เพิ่งเช่าเมื่อกี้เลย
เอามาประกวดด้วยพอดี
จบกันไปเท่าไหร่ครับเมื่อกี้
4,800 ครับ
โอ้โหสดๆร้อนๆเลยฮะ พอหลังกล้องปุ๊บคืน
ไม่คืนแหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามครับ
เป็น FC นะครับ
ใช่ครับผมติดตามตลอด
ตรงนี้เอารุ่นอะไรมาประกวดครับ
พัดประเทืองทรัพย์เนื้อนวะต่อ9รอบไม่ตัดปีกแล้วก็เนื้อทองทิพย์เลขโฟ 1 14ตัวเป็นของสัมมนาคุณให้กับลูกค้าผมได้เลขโฟ1เขาฝากมาประกวด
อุ้ย ก็มารู้จักกับรุ่นพระประเทืองทรัพย์ได้ไงฮะ
อาผมแนะนำมาแล้วก็
ครับ
ผมก็เข้ามาหาหลวงพ่อพัฒน์เพราะว่าผมกราบสักการะแล้วขอพรให้แบบเงินทองไหลมาเทมา
เอ้ย
ผมก็เลยแบบมี up ขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมคน
พอ up ขึ้นเรื่อยๆแบบเรามากราบสักการะชวนแฟนไปวัดสักการะ
ขอด้วย
แต่ไม่ได้ไปทันหลวงพ่อหลวงพ่อแกเสียแล้ว เพิ่งมาเล่นได้ประมาณ1 ปี
ครับ
เพิ่งมารู้จักแบบเข้าวงการนี้1 ปีพอกราบสักการะท่านเราก็ มีกำลังมีแบบ ขึ้นเรื่อยๆเงินทองไหลมาเทมาก็เลย
ครับ
ก็เข้ามาวงการนี้เลย
เดี๋ยวขอปิดพระพี่เขาเลยแล้วกันฮะ เนื้อน
นวะตอบ
วะไม่ตัดปีก
ยังไม่มีครับตอนนี้ยัง
อ๋อยังไม่เปิดวันไหนอยากจะใช้เงินก็บอกได้เลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับครับผม FC ครับพี่
รอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ